สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา ประหนึ่งว่าวันทองนี้สองใจ ปัจจุบันเรามักได้ยินคำกล่าวตำหนิหญิงสาวที่รักผู้ชายพร้อมกันทีเดียวสองคนว่าเป็นวันทองสองใจ โดยเปรียบกันนางกับนางวันทองในเรื่องขุนช้างขุนแผนดังปรากฏในคำกลอนว่า ชอบผิดพ่อจงคิดคะนึงตรอง อันตัวน้องมลทินหาสิ้นไม่ ประหนึ่งว่าวันทองนี้สองใจ ภพไหนก็เป็นแต่เช่นนั้น คำกล่าวเปรียบเทียบนี้ชวนให้น่าพิจารณาว่าเหตุใดนางวันทองจึงถูกกล่าวหาเช่นนั้น เรื่องราวของนางมีที่มาอย่างไรกัน เรื่องนี้เชื่อกันว่าเกิดขึ้นจริงในปลายแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถต่อเนื่องถึงรัชกาลสมเด็จรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา ตำนานเดิมเล่าเพียงว่านายทหารผู้มีฝีมือคนหนึ่งมีตำแหน่งเป็นขุนแผน รับราชการรัชสมัยรัชสมัยสมเด็จพระพันวษาหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง และได้ถวายดาบฟ้าฟื้นแด่สมเด็จพระวันวษา จากเค้าเรื่องเดิมได้มีผู้แต่งให้มีเนื้อเรื่องตื่นเต้นสนุกสนานมากขึ้น มีเรื่องราวการแย่งชิงหญิงงามและการเอาชนะเชิงชายกันจนกระทั่งเป็นนิยายที่มีผู้ติดตามกันมากเรื่องหนึ่ง นิยายเรื่องนั้นเล่าถึงนางวันทอง เดิมชื่อพิมพิมาลัย เป็นเพื่อนเล่นกับพลายแก้วและขุนช้างมาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตเป็นสาวงามได้พบกับพลายแก้วอีกครั้ง ขณะที่พลายแก้วบวชเป็นเณรที่วัดป่าเรไร เณรแก้วเห็นนางพิมก็มีใจรักใคร่ชอบพอจนถึงกับแอบสึก ลอบไปหานางบนเรือน ฝ่ายขุนช้างผู้ร่ำรวยแต่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ก็หลงก็หลงรักนางพิมจึงอ้อนวอนให้นางเทพทองผู้เป็นมารดาไปสู่ขอ นางพิมเกรงว่ามารดาจะรับขันหมากของขุนช้าง จึงให้นางสายทองพี่เลี้ยงไปส่งข่าวให้เณรแก้วรีบชิงมาสู่ขอก่อน เณรแก้วจึงลาสิกขาและขอให้นางทองประศรีมารดาของตนไปสู่ขอนางพิม ทั้งสองจึงได้แต่งงานกัน หลังจากเข้าหอเพียงสองวัน พลายแก้วต้องนำทัพไปรบกับพระเจ้าเชียงใหม่ ขุนช้างพยายามทำทุกทางให้นางพิมใจอ่อนยอมเป็นภรรยาของตนให้ได้ นางพิมตรอมใจเรื่องพลายแก้วจนล้มป่วยจึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นวันทอง ขุนช้างหลอกว่าพลายแก้วเสียชีวิตในสนามรบแล้ว นางศรีประจันมารดามารมารดาของนางวันทองเกรงว่านางวันทองจะถูกริบเป็นม่ายหลวงจึงบังคับให้นางแต่งงานกับขุนช้าง นางไม่เชื่อว่าพลายแก้วจะตายในสนามรบ จึงพยายามขัดขืนขุนช้างและทั้งรอจนกระทั่งพลายแก้วชนะศึกกลับมา พลายแก้วได้รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนแผน และได้นางลาวทองมาเป็นภรรยา นางนางวันทองเห็นนางลาวทองมากับขุนแผน ก็โกรธและเกิดวิวาวิวาทกัน นางวันทองพูดตัดขาดขุนแผน ขุนแผนโกรธจึงเข้าข้างนางราวทอง และพานางราวพานางไปอยู่กับนางทองประศรีที่กาญจนบุรี นางวันทองเสียใจมากคิดว่าขุนแผนสิ้นรักตนแล้ว และในที่สุดก็ถูกมารดาบังคับให้เข้าหอกับขุนช้าง นางจึงต้องเป็นภรรยาขุนขุนช้างด้วยจำใจ อีกสองวันต่อมา ขุนแผนคิดถึงนางวันทองจึงลอบขึ้นเรือนขุนช้าง เมื่อเห็นนางวันทองนอนคู่กับขุนช้างก็โกรธ แต่ขุนแผนก็ทำได้แค่ด่าประจานให้ทั้งสองได้รับความอับอายและลงจากเรือนไป ขุนช้างโกรธมากและหาทางแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา ต่อมาจึงสบโอกาสเมื่อนางลาวทองไม่สบาย ขุนแผนเป็นห่วงและอยากกลับไปดูแล จึงฝากเวรไว้กับขุนช้าง ขุนช้างกราบทูลเสด็จพระวันษาว่าขุนแผนหนีเวร ขุนแผนถูกลงโทษให้ออกตระเวนด่านอยู่ชายแดนและทำให้นำตัวนางลาวทองมากักบริเวณไว้ในวังไม่ให้ทั้งสองพบกัน ขุนแผนโกรธแค้นขุนช้างจึงคิดจะชิงตัวนางวันทอง แต่ต้องหาของวิเศษสามอย่างคือดาบฟ้าฟื้น กุมารทอง และม้าสีหมอกมาเป็นอาวุธและผู้ช่วยชีวิตก่อน จากนั้นจึงลอบขึ้นเรือนขุนช้างอีกครั้ง เพื่อจะพานางวันทองหนีไปด้วยกัน ขณะขึ้นเรือนขุนช้างครั้งนี้ ขุนแผนได้พบกับนางแก้วกิริยา ธิดาเจ้าเมืองสุโขทัย ซึ่งบิดานำมาขัดดอกไว้ เพราะเป็นหนี้ขุนช้าง ขุนแผนได้นางแก้วกิริยาเป็นภรรยา แล้วจึงเข้าไปหาวันทอง นางวันทองไม่อยากจากขุนช้างแต่ก็ไม่อาจขัดขืนได้ นางจึงต้องยอมไปกับขุนแผน ขุนช้างโกรธจึงถวายฎีการ้องทุกข์สมเด็จพระวันรัสา มีรับสั่งให้จับตัวขุนแผนให้ได้ ส่วนขุนแผนพานางวันทองเร่ร่อนไปอยู่ตามป่ากระทั่งนางตั้งครรภ์ เมื่อนางใกล้คลอด ขุนแผนสงสารนางที่ได้รับความลำบาก จึงขอให้พระพิจิตรพาไปมอบตัว เมื่อขุนแผนและนางวันทองกราบทูลเรื่องราวทั้งหมด สมเด็จพระวันรัสาจึงทรงตัดสินใจให้ขุนแผนชนะความได้นางวันทองคืน ส่วนขุนช้างถูกลงโทษด้วยการถูกปรับไหม ต่อมา ขุนแผนคิดถึงนางลาวทองจึงขอพระราชทานคืน สมเด็จพระวันรัสากริ้วมาก มีรับสั่งให้กุมตัวขุนแผนไปจองจำในคุก ขุนแผนยอมติดคุกโดยไม่คิดหนีแต่อย่างใดทั้งๆที่มีวิชาอาคมสะเดาะโซ่ตรวนหนีไปได้ วันหนึ่งขุนช้างได้ได้โอกาสขณะที่นางวันทองจะไปเยี่ยมขุนแผนจึงให้บ่าวไพร่มาดักฉุดนางวันทอง นางจึงต้องอยู่กับขุนช้างและจนกระทั่งคลอดลูกชายชื่อว่าพลายงาม เมื่อขุนช้างรู้ว่าพลายงามเป็นลูกของขุนแผนก็คิดแค้นจึงลวงไปฆ่าในป่า แต่ผีพรายบริเวณบริวารของขุนแผนมาช่วยปกป้องคุ้มครองไว้ นางวันทองให้พลายงามไปอยู่กับนางทองประศรีผู้เป็นญาติที่เมืองกาญจนบุรี ส่วนนางจำต้องอยู่กับขุนช้างจนกระทั่งพลายงามโตเป็นหนุ่มได้รับราชการทหารเช่นเดียวกับบิดา และมีความดีความชอบได้เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถในงานแต่งของเจ้าหมื่นไวย นางวันทองและนางขุนช้างมาช่วยงาน ขุนช้างเมาเหล้ามีเรื่องวิวาทกัน ขุนช้างถูกเจ้าหมื่นไวยทำร้ายจึงไปถวายฎีกากล่าวโทษ สมเด็จพระวรรณสาทรงให้มีการไต่สวนความและดำน้ำพิสูจน์ ขุนช้างแพ้จึงมีสั่งให้ประหารชีวิต แต่นางวันทองขอร้องให้เจ้าหมื่นไวยกราบทูลขอพระราชอภัยให้ เจ้าหมื่นไวยเห็นแก่มารดาจึงยอมกราบทูลขอชีวิตขุนช้าง เจ้าหมื่นไวยคิดถึงมารดาซึ่งอยู่กับขุนช้างจึงจะพานางอยู่จะพานางมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เจ้าหมื่นไวยลอบขึ้นเรือนขุนช้างพานางวันทองหนีแต่ก็เกรงขุนช้างจะเอาผิด วันรุ่งขึ้นจึงให้บ่าวไปบอกตนป่วยหนักอยากดูหน้าแม่ และขอให้อยู่ด้วยสักพักหนึ่งแล้วจึงค่อยส่งกลับ ขุนช้างโกรธจึงถวายฎีกาต่อสมเด็จพระวรรณสากล่าวโทษเจ้าหมื่นไวย กระผมขอจบการอ่านเพียงเท่านี้ครับ